มีเอวเท่าไหร่นะ
ที่ใครกันนา ลอยไว้ที่ตรงริมรั้ว
พี่พี่ขอโทษนะนะน้องดูหันไปดูมองกระจกหันมานี่ลูก
โอ้โหโอ้โห
เห็นไหม
ไปคุยกับขี้ไปไปคุยกับขี้ไปขี้โม้แบบนี้อย่ามาคุยกับพี่ไปคุยกับขี้ไปคุยกับขี้ไปไปคุยกับขี้ไป
ไอ้เหี้ยกูไปไม่ถูกว่ะตลาดอะไรมึงนะสองร้อยปีเหรอมันอยู่ตรงไหนวะเออกูไปไม่ถูกว่ะเดี๋ยวถามพี่เขาก่อนก็ได้เออพี่ครับโทษนะฮะไอ้ตลาดสองร้อยปีมันอยู่ตรงไหนฮะ
ไปคุยกับขี้ไปไปคุยกับขี้ไปขี้โม้แบบนี้อย่ามาคุยกับพี่ไปคุยกับขี้
อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหมฮะอ๋อฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ อ๋อ
ที่ใครกันนา ลอยไว้ที่ตรงริมรั้ว
ตรงนู้นใช่ไหมพี่ ตรงนู้นใช่ไหมพี่
แถมยังม้วนหัวชูคอล่อจะเล่นกล
อ๋อขอบคุณมากครับพี่เออนั่นแหละอยู่ฝั่งนู้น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  ใช่ไหมฝั่งนู้นนะพี่เขาบอกอยู่หรือว่าข้ามไปฝั่งนู้นไหมรถมีเปล่า ครับ อะไรครับ เฮ้ยใครมาติดอ่ะ โอ้โหขี้ ใครเอาขี้มาแกล้งผมเนี่ย มีคนมาแกล้งผมแน่เลยอ่ะเดี๋ยว
ใช่เพราะว่าเพราะว่าถ้าผมจะไปชั้นสองใช่ไหมมันก็จะเจอชั้นสองใช่ไหมมันก็จะเจอ
ขี้ที่ไหน ส้วมอยู่ในนั้น
หาไม่เจอห้องน้ำหาไม่ค่อยเจอใช่ ตอนที่เดินไปอ่ะมันจะมีพวกโซนโซนของ
ทำไม ทำไม ฉันต้องมาเป็นแบบนี้
มาดูกางเกงยีนกางเกงยีนแถวนี้เหรอ สามสิบสองไหมเป็นเอวสามสองไหมเอวเท่าไหร่ เป็นเบอร์ใหญ่เหรอเป็นเบอร์ใหญ่ๆไหมเบอร์ใหญ่มากไหมเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันไซส์อะไรไซส์ L หรือว่าไซส์อะไร ลองช่วยช่วยวัดให้ดูให้หน่อยตอนนี้อยู่ร้านกางเกงยีนอ่า ลองวัดดูก่อนแล้วก็แล้วก็ให้ ล่าสุดไปหาอโยมา โทษทีครับแถวนี้มีห้องน้ำตรงไหนไหมครับใช่ครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ อะไร โอ้เพื่อนแกล้งแน่เลย โอ้แล้วเดินมาตั้งโอ้โห ขี้จริงแน่เลย หืม หืม
เอียงวะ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 อ่าเอียงวะ
เออพี่ครับจะถามหน่อยว่าไอ้มันมีรถไฟเซียไหม
ไปคุยกับขี้ไปไปคุยกับขี้ไปขี้โม้แบบนี้อย่ามาคุยกับพี่ไปคุยกับขี้
ฝั่งนู้นเหรอฮะ ขอบคุณมากนะครับเออฮัลโหลมึงเซียมันอยู่ตรงนู้นไงเซียมันอยู่ตรงนู้นไง
ที่ใครกันนะ ลอยไว้ที่ตรงริมรั้ว
เออเจอกับกูที่เซียก็ได้ เออเพราะว่าเดี๋ยวมึงจะไปซื้อคอมกับกูใช่ป่ะ เออ
เอียงวะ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 อ่าเอียงวะ
พี่ก็คือตรงนู้นเนาะมันมีรถสายอะไรบ้างครับ ขอบคุณมากนะครับเอ้ยเดี๋ยวกูนั่งรถเมล์ไปหามึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันได้นี่ไงเดี๋ยวมันจะไปไม่ถูกไงมึงรอกูที่เซียใช่ป่ะเดี๋ยวกูจะไปซื้อคอมก่อนเดี๋ยวจัดสเปคเลยกูจะ cast เกมเออ
โน่นแน่นกเขาคูจุก จุกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
สวัสดีครับ โอ้ใครมาแกล้งนะเนี่ยโอ้ใครมาแกล้งนะเนี่ยเพื่อนแกล้งแน่เลยฮะเพิ่งแยกกับเพื่อนมา โอ้โหนี่เดินมาทั่วผมว่าทำไมคนมันมองเต็มเต็มเลย พี่ขอบคุณมากครับที่บอกผมนี่ไม่งั้นผมอายเขาแน่เลยเนี่ย ใช่ผมมาเที่ยวเพิ่งแยกกันเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามันแกล้งอะเป็นยี่ มีจะช่วยครับ
ไปเข้าห้องน้ำเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ห้องน้ำนี่อยู่ ร้านทองแล้วเลี้ยวขวา
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
เป็นร้านทองนะ
ครับขอบคุณครับ
คุยกับขี้ขี้ยังไม่คุยขี้เลยโมโหขี้พงกระจุย
แล้วมึงมึงจะให้กูไปไหนเนี่ยมึงจะให้กูไปไหนเออ ครับ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย
นี่มันอะไรกันครับเนี่ยพี่ทำอะไรกันครับเนี่ยเราจะไม่ถูกแล้วครับเนี่ยผมไม่เข้าใจพวกพี่เป็นอะไรกันเนี่ย
ใครวะใครแม่งเอาแพมเพิร์สมาไอ้นี่วะ ใครวะใครแม่งเอาขี้มาติดวะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมยังทำแบบนี้
มีเอวเท่าไหร่นะ
ที่ใครกันนา ลอยไว้ที่ตรงริมรั้ว
เอามีมีเอวไหมอยากรู้เอวผมไม่รู้เอว มากับเพื่อนเมื่อกี้แยกไปแล้วมากับเพื่อนอีกคนนึง
มานี่พี่พี่ขอโทษนะนะน้องดูหันไปดูมองกระจก
โอ้โหโอ้โห
เห็นไหม
ทำไมโดนเพื่อนแกล้งอ่ะออกให้ผมหน่อยด้วย พี่ออกให้ผมหน่อย พี่ช่วยผมหน่อยออกพี่ออกให้ผมหน่อยพี่ พี่ครับโทษทีพี่ ผมกลัว มันเป็นช็อกโกแลตแต่เป็นขี้อะพี่
มันน่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า
เหรอ
ไหนเพื่อนไปไหนหมดแล้วดมดมด้วยเพื่อนไปไหนหมดแล้วดมดมด้วยดมด้วยเฮ้ยด้วยเฮ้ยด้วยเฮ้ย
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ห้องน้ำไปทางไหนพอรู้ไหมครับ ไม่พูดเลยเหรอ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
โอ้ยขี้โอ้ยขี้
กูอยู่ตลาดไอ้ตลาดแถวเซียไงเออเดี๋ยวกูไอ้นี่แป๊บนึง ทำไงวะ อยู่ตลาดแถวเซียเออตลาดแถวเซียเออมาซื้อข้าวให้มึงเนี่ยเอาอะไรปะ เอามันเปิดน้ำไม่ได้วะ อันนี้ขายเท่าไหร่อะครับมันคือไส้กรอกปะครับ ไส้กรอกใช่ไหมฮะเอาอันหนึงแล้วกันครับ
อะไรติดข้างหลังพี่ข้างหลัง
ข้างหลัง อะไรอะ เฮ้ยเชี่ย สงสัยเพื่อนผมแกล้งแน่เลย ผมเพิ่งแยกกับเพื่อนไปเพื่อนมันแกล้งแน่เลยอะ
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
เดี๋ยวกูจับได้นะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยแม่งแกล้งกูไอ้เหี้ยพี่ครับ ถังขยะมันอยู่ตรงไหนอะพี่ อ๋อโดนเพื่อนแกล้งดิ เดินมาตั้งแต่เซียพี่แล้วป้าเขาทักเขาบอกว่าเนี่ยมีอะไรอยู่ที่หลังเนี่ยเพื่อนผมมันแกล้งอ่ะมันเอาขี้มาเนี่ยดิพี่ ขอบคุณมากพี่ขยะเยอะครับผม ลองไหมพี่
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม
แปลมแปลมเนาะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยพี่
สวัสดีครับพอดีว่าเนี่ยผมถ่ายรายการแกล้งพี่ตรงนี้
อ๋อ ตอนสงสัยมีการชิมด้วย เอ๊ะน้องก็หน้าตาดีแล้วทำไมมีการชิม
พอดีว่าผมถ่ายรายการแกล้งอยู่ตรงนั้นนะครับ
พี่พอดีผมถ่ายคลิปอยู่ตรงนู้น ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนนะนึกว่าขี้วะพี่
ถ่ายรายการแกล้งอยู่ตรงนู้น แตกร้านแตก เอ้ยพี่หนึ่ง เอ้ยเอก เอกมึงจะไปวิกซีไหมเหรอ
อ้าวเออกูจะไปบิ๊กซีว่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรใครติดขี้มึงเนี่ย
ฮะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยขี้ติดตูด ไอ้เหี้ยกินขี้
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
เอ้ยแต่มันอร่อยว่ะ นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
โอ้โหไอ้เหี้ยคนมองกันแล้วอยู่แดกขี้จริงไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่แม่งอร่อยว่ะก้อง
ขี้เหรอ
เออมึงเลียปะล่ะ
ไอ้สัตว์ไม่เอา
แล้วเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับผม
ไอ้เหี้ยคนจริงอะแดกขี้ มาเอากินขี้อะว่ะ
ไปคุยกับขี้ไปไปคุยกับขี้ไปขี้โมแบบนี้อย่ามาคุยกับพี่ไปคุยกับขี้ไปคุยกับขี้ไปไปคุยกับขี้ไปถ้าน้องไม่ซีอย่ามาคุยกับพี่ไปคุยกับขี้ไปคุยกับขี้ไปไปคุยกับขี้ไปขี้โมแบบนี้อย่ามาคุยกับพี่ไปคุยกับขี้ไปคุยกับขี้ไปไปคุยกับขี้ไปถ้าน้องไม่ซีอย่ามาคุยกับพี่